สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย อาหารแซ่บ ของกินลำอยู่ที่คนมัก บ้านแถวชานบ้านบ่คือกันบ่
คือกัน
จีแม่นบ่
แล้วกินแซ่บบ่แซ่บแล้วจะมักไผมักมันล่ะ
<laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ย ต่อว่าที่เหมือนคลิปก่อนนะครับ
กินข้าวเหนียวก่อนเด้
กินข้าวเหนียวก่อนดิ
มีข้าวเหนียวหน่อยนึงแต่ย่านบ่อิ่มตักข้าวเจ้ามารอเลย
สาวสารคือใส่แบบสิเข้ากับเพื่อนมาแล้วสาวสารใช่ไม่กินรอบดึกดิ
ว่าแยกไว้บ่
เรียกไว้ดีกว่าสาวสารดิ
แยกไว้ก่อนมา เดี๋ยวก่อน
แล้วใส่ก่อนสาวสารนั้น เฮ้ยนะพี่น้องเอ้ย ยำน้องวัวแบบภาคเหนือ
เดี๋ยวฉันจะเอาถ้วยเอง
แล้วสาวสารนี่ได้เอาเข้าใส่นี่ตัว
เข้าไผเข้ามันนะเนาะ
เสีย โอ้หมดไปแล้วสาวสารเอ้ย
อิ่มพอดีนะ
อิ่มพอดี
ของเขาน้อยค่ะเมย์ ยายของบ่อิ่มตักข้าวเจ้ามาพร้อม
ป้าดอันนี้โอ้โห
<laughs> แต่ข้าวเจ้ามาพร้อมนะยายของบ่อิ่ม
นี่สาวสารนี่ของอร่อยนี่
อันหยัง
บนห้องว่าอย่างก็ ลูกก็ยังลูกนี่ อร่อย นี่น้องเอ้ย มาเด้อครับมาเด้อ
เนี่ยเห็นบ่ ถ้าเขาคั่วสุกแล้วก็สิประมาณนี้แหละเนาะเนี่ย <laughs> เพิ่มปริมาณ
แต่เป็นตอนนี่นะเป็นชิ้นเป็นเนื้อนะครับ
สับ
ครอบครัวบางเหนือไปซับลาบด้วยไหม ให้มันเละตุ่มเป๊ะเลยไหมน้องเอ้ย
อันนั้นก็ไม่ได้กินจากน่องวัว
แล้วถ้ามากินแบบนี้ก็คนที่ใส่กินก็กินไม่มาอาจารย์
ยันบ่อิ่ม
บ้านเราเหนือไปสดกันแบบนี้พี่น้องเนี่ย โอ้ย ครับ แต่บางเหนือต้องเอาน้ำปลาแน่นอน
น้องตากับน้องสุกพลาดแล้ว
แม่นอยู่พี่น้องเอ้ย
น้องตาบ่กล้ากิน
น้องตาไม่กล้ากิน
เกิดมาไม่เคยกินโลกวัวเลยพี่ไปฉันน้องตากับน้องสุก
ขออนุญาตน้ำปลาอีกหน่อยก่อน โอ้ยสาวสารไม่ค่อยกินเค็ม
ไม่ใช่ข้างๆไอ้หน่อยอะ ใช่ข้างๆไอ้เลย
มันจะเค็มเลยสารนี่
เอาไอ้ที่กินยังไง
จำมั้ง เพราะ
อาการนักแล้ว
ว่าสาวสาร
สั่น อาการนักแล้ว
อร่อย มันจะมีเอกลักษณ์ของการทำแบบนี้ในตัวอย่างหนึ่งเพราะคนทำคนเคยกินสาหร่ายเลย
ใช่ไง
ถ้าเป็นว่า ภาคอีสานว่าแกงเปิ๊กอะไรเนาะ บ้านสาวอีสานนี่ใส่ข้าวคั่วแม่นอยู่
ใส่ข้าวเบื่อข้าวคั่ว
แต่ ไม่มีเครื่องเทศพี่น้อง มันจะหอมเครื่องเทศไปอย่างหนึ่ง นี่บอกกันเลย
ภาคเหนือคือเครื่องเทศ บางครอบครัวน่ะ แกงเนื้องัว จ่อผักกาดเนี่ยก็ใส่ผักแพนหมดเด้เนาะ ภาคเหนือจ้ะ แต่ครอบครัวบ่าวเหนือเนี่ยบ่ใส่ แกงเนื้องัวบ่าวเหนือสาวอีสานเคยดูยูทูบช่องอื่นๆ จ้ะ เพิ่นใส่บักแควนพร้อม
แม่นอยู่
สาวอีสานกับบ่าวเหนือก็เลยมาลองดูจ้ะ กินบ่ได้ บ่มักเนาะ
ไม่ผ่าน
เพราะว่าเฮาบ่เคยกินแบบนั้นจ้ะ
เนื้อวัว หนังวัว แล้วก็
ตีน
ตีนวัว หน้ากากหมูเนาะ ใบหัวหมู เอามาต้มแล้วมายำแบบนี้ก็อร่อย แต่ไม่ต้องใส่ข้าวคั่วนะครับ
กับไก่
เออ กับต้มยำไก่ เออ ต้มยำ ถ้าเป็นบ้านบ่าวเหนือเรียกว่ายำไก่ ก็ใส่แบบนี้ก็อร่อย ทำแบบนี้เลย
ครอบครัวบ่าวเหนือยำไก่ใส่ฮอดทูนบ่ แต่ถ้ายำไก่ใส่ทูน จะใส่พริกดิบจี่
แม่นอยู่
แต่ถ้ายำไก่ที่บ่ใส่ทูน ใส่พริกลาบแบบนี้ก็ได้ แปลกเลยเนาะ คือบ่ใส่พริกคือกัน
แต่ถ้ายำใบหูหมูไม่ต้องใส่ข้าวคั่ว อร่อย
กินสะระแหน่ก่อน สะระแหน่หลาย พี่เพิ่นแนะนำมาว่าบ่าวเหนือสาวอีสาน น้องเข้าไปดูตามยูทูบช่องอื่นๆ จะมีวิธีถนอมผักถนอมหยัง เสียดาย จะเข้าหน้าหนาวแล้ว ที่จริงเมื่อก่อนบ่าวเหนือสาวอีสานมีช่องฟรีซที่ใหญ่ แต่พี่บ่าวเหนือสาวอีสานปลูกหยังก็ตามในเกาหลีเนี่ย เพราะว่าก่อนหิมะจะมาเนาะ แต่พี่ๆ น้องๆ ที่ติดตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานมานานแล้วจะฮู้ บ่าวเหนือสาวอีสานจะเก็บใส่ช่องฟรีซไว้ จะรีบเก็บผักมา
รีบเก็บ
แต่พอดีตอนนี้ที่บ่าวเหนือสาวอีสานมาทำโรงงานนี่นะจ๊ะ ช่องฟรีซบ่าวเหนือสาวอีสานมันเล็กจ้ะ
เล็กมากๆ
บ่สามารถถนอมไว้ได้จ้ะพี่ เพราะว่าซื้อกับข้าวมา ซื้อเนื้อ ซื้อไก่มา มาใส่ช่องฟรีซก็เต็มแล้วจ้ะ
แม่นอยู่
ผักก็คงต้องปล่อยให้ ก็จะพยายามเก็บมาไว้ให้ได้เยอะที่สุดเนาะ แม่นอยู่ มาใส่ช่องธรรมดาแหละจ้ะพี่ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ แต่บ่ฮู้จะเก็บได้เท่าไหร่ เพราะว่าช่องฟรีซบ่มีที่ไว้จ้ะ
นี่ที่เก็บได้ก็คือมีแต่พริกเผ็ดกับกระเทียมแค่นั้นแหละสาวอีสานเนาะ ว่าพริกเผ็ดต้องแช่แข็งครับ
ถ้าช่วงนี้สาวอีสานไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ขอโทษไว้ด้วยนะจ๊ะทุกคนเลย
จะอ่านทุกคอมเมนต์พี่น้อย
อ่านทุกคอมเมนต์จ้ะ ถ้าสาวอีสานว่างๆมีเวลาถ้าสาวอีสานจะตอบจ้ะ แต่ตั้งแต่สาวอีสานมาทำงานอยู่นี่จะเดือนนึงแล้ว วันอาทิตย์สาวอีสานเพิ่งได้อยู่โรงงานวันเดียว
โอ้วันผ่านมานี่ครับที่ผ่านมานี่แหละ ถ้าพี่ ที่ตามคลิปบ่าวเหนือ10 คนก็จะอาจจะมีคนหนึ่งที่กินเนาะ มันมาก็บ่ค่อยกล้ากินเนาะ
ลกวัวน่ะแม่น
น้องวัวเนี่ย
แล้วก็ขอโทษขออภัยใน คนที่ติดตามช่องบ่าวเหนือสาวอีสานแฟนคลับบ่าวเหนือสาวอีสานนะจ๊ะบ่กินเนื้อกันเยอะเด้
ที่เพิ่น ไม่รู้
บ่กินเนื้อเยอะจ้ะ
บางคนก็ไม่กล้ากิน พี่ก็น่าจะว่าไม่รู้อยู่ส่วนไหนนะนะ
แต่บ่าวเหนือสาวอีสานนะเป็นเด็กบ้านนอกเขานะจ๊ะ
เด็กบ้านนอกเลยพี่น้องเลย
พ่อแม่พากินแต่น้อยๆก็เลยกินเป็น เมื่อก่อนครอบครัวสาวอีสานน่ะ ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาตลอดจ้ะแต่น้อยๆน่ะ ตี 3 ตี 4งัวสิคลอดลูกเนี่ย ได้ไปนั่งเฝ้ากันพอดีกับพ่อกับแม่
ไม่รู้ เฝ้าอยู่เนี่ย
เฝ้าสาวน้องงัว
ไม่นอนนะหลานเลย
จำได้เท่าจำมื้อนี้จ้ะ
คือเป็นสิ่งอย่างที่ สำคัญที่สุดเลยพี่น้องไปพากันไปเฝ้าเปลี่ยนเวียนกันได้พี่น้องสมัยก่อน สมัยที่บ่าวเหนือได้หน่อยๆนะ
จำได้เลยแหละ
คนนี้กลับไปนอนตี 2คนหนึ่งเฝ้าจากตี 2จนมันออกมานะครับ ออกมาได้ก็คือ เอามาทำกินด้วยกัน มีญาติกี่คนก็เรียกลูกเรียกหลานมาโอ้โหถือว่าเหมือนกับ
แม่น
รวมญาติให้มีความสุขครั้งหนึ่งประเด็นเนาะแต่สมัยเดี๋ยวนี้นี่
มาพูดถึง ก็เป็นการฉลองวัวควายคลอดลูกพร้อม
แม่นอยู่
เป็นสิริมงคลกับครอบครัวเจ้าของนำจ้ะ
แม่นอยู่
แจกพี่แจกน้องเจ้าของ
ดีใจพ่อม เพราะว่า คนสมัยก่อนเพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกว่าเกิดมาปีหนึ่งแม่นบ่
แม่น
ครั้งหนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งก็ได้ลูกตัวเดียว ถือว่าครอบครัวนั้นสร้าง เงินสร้างรายได้เข้ามาในหลายๆเนาะ
แม่น
เรามีพี่มีน้องก็มากินแบบนี้แล้วก็เล่นกันตอนกลางคืนพวกพี่เขาจินตนาการไปเด้อพี่น้องเด้อ แม่นบ่
แม่น
มาเล่นกันนี่กันก่อนที่แม่จะกลับไปบ้านเพิ่นก็จะกินเหล้ากินหยังเว้ากันคุยกัน
เว้าแล้วก็คิดฮอดบ้าน
อยากกลับไปตอนเด็กอีกพี่น้อง แต่ณปัจจุบันเดี๋ยวนี้เนี่ย มันค่อยเจอกันครับ
มีโซเชียลเนาะ
หลานบ่าวเหนือก็อยู่กรุงเทพฯ บ่าวเหนือก็อยู่เกาหลี อีกคนหนึ่งก็อยู่นั่นอยู่นี่ อยู่บ่ค่อยได้เจอกันละ มันเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี่ไม่ค่อยเรียนหนังสือเนาะ ไม่รู้ที่จะไปไหน ก็ทำไร่ทำนาอยู่บ้าน แม่นบ่ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือถ้าจบมาก็ต้องไปหาทำงานกรุงเทพฯ กรุงไทย ไปต่างประเทศ บ่ค่อยได้รวมตัวกันญาติพี่น้องครับ
ย้อนวันๆ ไปสมัยเป็นเด็กน้อยปรากฏว่าม่วนหลายจ้ะ เสาร์อาทิตย์ก็ไปหาจับตั๊กแตนแหน่เสียเนาะ ไปเก็บมะม่วงหล่นแหน่เสีย บ่มีดอกมานั่งเล่นโทรศัพท์คือสมัยตะกี้เนาะ บ่มีโทรศัพท์กันเนาะ แต่ประโยชน์ของทุกวันนี้ก็คือทำให้เด็กน้อยสมัยนี้ฮู้จักก้าวไกลพร้อมไปพร้อมเทคโนโลยีเนาะ
แม่นอยู่
แต่สำหรับอย่างเฮาเนี่ย ถ้าบ่ไปศึกษาก็บ่ฮู้หยังจ้ะ
แม่นอยู่หมู่หยัง ถ้าเป็นอยู่บ้านเฮานี่ได้เยอะอยู่เลยพี่น้อง ไอ้ลูกนะ เรียกว่าลูกหยังก็
นั่นแหละ คือที่อ้ายเอิ้นที่แรกอะ สาสานี่แหละ
สำสา สำสานี่แหละพี่น้อง
แม่นอยู่ดอก
แม่นบ่ บ้านอะไร
หน่วยสำสามัน
เออ หน่วยสำสานี่แหละเพิ่นว่า
วางที่อะ ถ้าจำไม่ผิดอะ
ครับ
ก่อนจะมานั่งกินข้าวเมื่อกี้บ่าวเหนือเอาไปส่งพี่นกกับน้องหญิงหน่อยจ้ะ อ้ายบอกกินเลยฮึ กำลังฮ้อนๆ เดี๋ยวข้าวคั่วอืดเดี๋ยว
ได้บอกกันเลยนะ เออ ไล่จวดกันอยู่
ไอ้หยัง
ของแท้
แซ่บคือกันเบิดละ สาวอีสานเป็นคนเฮ็ดเนาะ
แซ่บแซ่บ
แต่บ่าวเหนือเฮ็ดบ่แซ่บดอก ตั้งใจเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บ แต่ย่านสาวอีสานใส่ ที่จริงนะเฮ็ดแนวกินแซ่บอยู่เด้ ถ้ามื้อใดเฮ็ดแนวกินบ่แซ่บนะ คือย่านเมียใส่เฮ็ดกับข้าว เมียสิหนหวย เมียก็บ่ใส่เด้บัดนี้ ฉลาดแกมโกง
หัวหน้านกก็กล้ากินกล้ากินมั่วพี่น้องเอ้ย
เป็นยัง
เพราะบ้านเพิ่นบ่ใช้ข้าวเบื่อแบบใช้ข้าวคั่วแบบนี้ได้สาวอีสานเนี่ย แต่เฮาก็บ่าวเหนือสาวอีสานก็อยาก ให้ลองกิน
แต่พี่นกกับน้องหนิงมักพริกลาบเหนือจ้ะกินได้อยู่ดอก
แม่นอยู่ หัวหน้านบนะ
แกมักพริกลาบเหนือว่าซั่น
น้องตาก็มัก
มักพริกลาบเหนือแต่บ่กล้ากินลกหัว
ลาบเหนือ แต่น้องตาบอกไม่กล้ากิน บ่าวเหนือกินหมดพี่น้องเลย ทุกอย่าง แต่ไม่มาเลิกกินก็คือ ไม่กินเห็ด
บ่าวเหนือกับสาวอีสานคือกันจ้ะ ข้อหนึ่งที่ว่ามักคือ เห็ดดินเห็ดแดงที่ขึ้นตามภูน่ะสาวอีสานก็บ่มัก
เออ
มันเฮาพยายามล้างให้มันสะอาดปานใดมันก็ มักจะมีดินติดไปหน่อยนึงน่ะจ้ะสาวอีสานเลยบ่มักปานใดถามว่ากินได้บ่กินได้จ้ะแต่ถ้าสิไปซื้อเป็นโลละ200
มันจริง
300คือเพิ่นน่ะสาวอีสานก็บ่ซื้อ
แม่นอยู่
เพราะว่ามันเอามาล้างทำความสะอาดจังได๋ก็มันชอบมีดินติดไหม
มีผักกระถิน ยอดกระถินเนาะ แอมถ้ายำแบบเนี้ย
ติดตามบ่าวเหนือสาวอีสานไปโดนๆนะจ๊ะพี่น้องๆที่เป็นกำลังใจให้กันอยู่ ถ้าไปเบิ่งตอนที่วังข้างหน้าบ่าวเหนือสาวอีสานไปถ่ายอยู่บ้าน พวกพี่จะแปลกใจได้เด้ชัยภูมิเนี่ยผลไม้ผักบางชนิด ภาคอีสานจังหวัดอื่นบ่มีก็มีเด้ อย่างต้นตะโกน่ะมังคุดดงนี่จ้ะสาวอีสานไปอยู่ภาคเหนือ6 ปี สาวอีสานไปเล็งดูแล้วบ่มีนะ
ต้นตะโก
มังคุดดง ลูกมันจะเป็นเมืองมังคุดตอนดิบกับสีเขียวนี่แหละ ถ้าสุกมาแล้วมันสิเป็นสีส้ม มันก็สิฟาดฟาดไปเนี่ย
จริงเหรอ
เอาถ้าลูกสุกเอาไปแช่
<laughs>
น้ำขี้เถ้าอ่ะ <laughs> แช่น้ำขี้เถ้า
เดี๋ยวไปติดตามไปอยู่บ้านไปหน่อย
พี่น้องๆจะได้เห็นความแตกต่างภูเขียวบ้านสาวอีสานนะจ๊ะแตกต่างจากภาคอีสานจังหวัดอื่นเลยนะ
ครับ
มาอากาศหนาวเนาะเย็นไม่ไหว ข้าวอิ่มพอดี
พอดีเลย เป๊ะเลย
แล้วเข้าไปใส่หม้อเลยบัดนี้
บ่าวเหนือบ่าวสาวอีสาน หุงอีกว่าซั่น
บ่ต้องหุงข้าวบ่ มื้ออื่นค่อยหุงบ่ ซั่นดอก สาวอีสานถามบ่าวเหนือ ย้านเจ้าของบ่อิ่มจ้ะ
ย้านเจ้าของอิ่มพี่น้องเอ้ย ครับ นานๆ กินครั้งหนึ่ง
แต่ในเกาหลีหากินง่ายอยู่จ้ะ มีขาย
มีขายตลอดอีหลีนะ สาวอีสานเนาะ
เพราะว่าคนเกาหลีเขาไม่กิน แล้วเขาทำฟาร์มวัวกันเยอะ
แม่นอยู่ เอาคือ ตักตรงนี้มันทันได้กิน ไปตักในหม้ออีก อย่างท่านสาวอีสานพี่น้อง
เพราะว่าคนไทยเขาก็เป็นลูกจ้างในฟาร์มวัวจ้ะ จะเอาออกมาขายกัน
นั่นอยู่
เพราะว่าคนเกาหลีไม่กิน
ถ้าเราไม่เฝ้า แล้ววัวมันก็กินไป เพราะว่าเป็นยาเนาะ อันนี้ที่
คนเฒ่าคนแก่เว้าต่อๆ กันมา
เวลามันออกลูกมาปั๊บ อันนี้ก็ออกมาทีหลัง รอจักหน่อยมันจะออกมาทีหลัง แล้วก็วัวก็จะกินไป แซ่บ ให้เบิ่งกัน มันสิเนาะ นานๆ ค่อยกินครั้งหนึ่ง มันถึงจะอร่อย แม่นบ่ วันนี้ก็บ่าวเหนือสาวอีสาน ก็เป็นปีแล้วบ่เหรอ
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วพี่น้อง เพิ่งมากินนี่
ทั้งๆ ที่ในเกาหลีมีขาย
มีขายตลอด บางครั้งมันก็ เขาคิดไปมามันก็แพงพี่น้องเอ้ย
15,000
กิโลหนึ่ง 15,000 แต่ถ้ามันได้อะหยังก็ ได้ลูกสำชาดิ ลูกนั่นนะครับ ลูกมันนั่นนะ ก็อยากซื้อกินตลอดอยู่ อันนี้บางครั้งก็ เปิ้นก็แบ่งขาย
ดวงไผดวงมัน
เออ ดวงไผดวงมัน มาเฮามาจับ มาถูกใส่ บ่มี มันก็เสียความรู้สึก ตั้ง 15,000 เลยพี่น้องเอ้ย 15,000 นี่ก็ปาเข้าไปเกือบ
430
เออ 400 กว่าพุ้นเด้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเสียดายเงินสินะ
บ่าวเหนือกับสาวอีสานก็จะมีความขี้งกหน่อยนึง
นานๆกินครั้งหนึ่งแต่ได้กินทุกอย่างเหมือนคนอื่น แม่นบ่าวสาวอีสาน เลือกที่จะกิน ไป ติดตามคลิปหน้านะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ ฝาก Subscribe ถ้าพี่น้องเขาชอบคลิปนี้ หรือการถ่ายคลิปของบ่าวเหนือสาวอีสาน ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ติดตามบ่าวเหนือสาวอีสานไปโดนเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเหนือสาวอีสาน
ติดตามเป็นกำลังใจให้กันโดนๆ นะ
แม่นอยู่ มีกำลังใจถ่ายคลิปนะครับ จากลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ